เอาเลยครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมเราก็ช่วยกด Subscribe Channel Boss TV กันด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอาในครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะลืมแม่งลืมกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะก็วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็วันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็แม่งพูดซ้ำนะฮะตามนั้นนะเมื่อกี้แม่งลืมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะก็วันนี้ผมจะมาแบบว่า ทำเสียงปริศนานั่นเองนะฮะก็ผมทราบว่า ผม ท่านผู้ชมน่าจะรู้แหละนะฮะว่าท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินนะเวลาตีมอนอะไรต่างๆนานามันจะได้เสียงแบบพับพับพับอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ใช่เสียงไข่แฟบนะไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้นะฮะก็อันดับแรกเลยนะให้เราเจ้า แซดนะฮะหรือทรายนั่นเองนะวาง3บล็อกเลยนะฮะแล้วก็วางเจ้าแยงมุมนะฮะแล้วก็วางเจ้าทรายนะฮะไปเลยนะฮะอ๋อคิดว่าวางผิดนะก็มันจะเป็นอย่างนี้นะมันก็จะไหลลงนะให้เราลองตีมันนะ เห็นไหมมันก็จะได้ยินเสียงไหม นะฮะมันผมคาดว่ามันน่าจะเป็นแบบเสียงคล้ายๆเอฟเฟกต์กับเสียงเวลาเราฟันดาบใส่มอนอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมถ้าผม แม่งมั่วอะไรยังไงประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะซึ่งมันเป็นเสียงแบบคล้ายๆเราตี มอนเงี้ยผมเคยตีมอนแล้วผมเนี่ยเคยได้ยินเสียงอย่างนี้อยู่นะฮะก็มันเลยเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะซึ่งผมก็ได้ค้นเจอนะผมทำเหี้ยอะไรมั่วๆผมไปนะมันก็เจอมันเองนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะแถม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย
Yeah, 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 yeah.